สวัสดีค่ะบริษัท Jas Hydraulic ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ขอนำเสนอรีวิวหน้างานลิฟท์ X ยกรถแบบเตี้ยรุ่น L X J สามจุดห้า ตัน YD รุ่นนี้ใช้กำลังไฟ สามจุดศูนย์ แรงม้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ระบบกระบอกไฮดรอลิก สอง ตัว ใช้แรงดันลมในการปลดล็อก หกถึงแปด บาร์ ลิฟต์ยกสูงสุดได้ หนึ่ง เมตร รองรับน้ำหนักได้ สามจุดห้า ตัน หรือ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจซื้อสินค้าจาก Jas Hydraulic จำกัด เราเป็นผู้นำเข้าและจำหน่ายเครื่องมืออู่ซ่อมรถทุกชนิด ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับท่านที่สนใจนะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ